สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ มาเก็บข่าวกันต่อยังอยู่ที่ หนึ่งหกสาม ดอท คอม ค่ะ เขาบอกว่าละครเรื่องใหม่ของหวังชิงเย่นะคะ โรแมนติกกับเติ้งเอินซี แทนที่เฉินเฟยวี่ค่ะ ซึ่งเป็นพระเอกที่ถูกวางตัวเอาไว้ก่อนหน้านี้ แต่ว่าถูกเปลี่ยนตัวด้วยสองเหตุผลด้วยกันนะคะ แหม จั่วหัวข่าว จริงแล้วอ่ะไม่มีอะไรเลยเนาะเพื่อนๆ คือเฉินเฟยวี่ของพวกเราติดถ่ายทำภาพยนตร์นะคะ ก็เลยเลือกที่จะไปถ่ายทำภาพยนตร์ไม่ไม่เลือกที่จะอยู่ในกองของซีรีส์เท่านั้นเองค่ะ แต่ว่าเรามาดูชั้นเชิงแล้วก็เนื้อหาของการเขียนข่าวกันดีกว่านะคะ ว่าบล็อกเกอร์ท่านนี้เขียนว่าอย่างไรบ้างถึงมีคนอ่านถึง สาม ล้านคนทีเดียวนะคะ เขาบอกว่าหวังชิงเย่นั้นโด่งดังขึ้นมาเมื่อปีที่แล้ว จากบทบาทในละครเรื่องนะคะ มรสุมชีวิต เคียงข้างอูจินเหยียน แม้ว่าละครแนวระทึกขวัญเรื่องล่าสุดนะคะ ติงเฟิงปอ จะไม่ประสบความสำเร็จตามที่คาดหวังเอาไว้ แต่ว่าฝีมือการแสดงของเขาก็ยังคงได้รับการยกย่อง ตอนนี้หวังชิงเย่นั้นจะร่วมแสดงกับเติ้งเอินซีนะคะ จากเรื่องฉางลู่ฉู่ในละครเรื่องใหม่นั่นเองค่ะ ก็เดิมทีบทพระเอกนั้นวางตัวเฉินเฟยอี้เอาไว้นะคะ เฉินเฟยอี้มีผลงานในปี สองพันยี่สิบห้า ก็คือวาสนาของปากเค็มค่ะ แต่ว่านะคะในข่าวนี้บอกว่าการแสดงของเฉินเฟยอี้ในวาสนาของปากเค็มนั้นได้เรตติ้งที่ไม่ดีแล้วก็แสดงได้แข็งทื่อมาก ทำให้เขานั้นต้องถูกเปลี่ยนตัว โอ้โหข่าวข่าวเขียนแบบนี้นะคะ เฉินเฟยวี่อ้างว่านะคะ ทีมงานหมดงบประมาณค่ะ จึงถอนตัวจากบทบาทนี้ อย่างไรก็ตามทีมงานสร้างก็ได้พบนักแสดงที่มีฝีมือดีกว่าอย่างหวังชิงเย่ค่ะ สำหรับบทบาทนี้แล้วก็ทำให้ชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์ เฉินเฟยวี่ว่าไม่เพียงแต่มีทักษะการแสดงที่แย่ แต่ว่ายังมีบุคลิกที่ไม่ดีอีกด้วย จึงไม่น่าแปลกใจที่เขานั้นถูกเปลี่ยนตัวไปนะคะหวังชิงเย่นั้นเข้าเรียนที่ภาควิชาการแสดงของสถาบันละครกลางในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ได้เลื่อนชั้นเนื่องจากทักษะการแสดงที่โดดเด่นมาก ความนิยมของเขาพุ่งสูงขึ้นหลังจากที่ได้แสดงละครอย่างเรื่องเอ่อวี่โลซุน แล้วก็โจเซิงรู่กู่นะคะ ซึ่งทั้งสองเรื่องเป็นพระรองมานะคะ แล้วเขาก็แสดงร่วมกับไปลู่นะคะ ในเรื่องเล่ลักวังคุณหนิงอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเขาก็เป็นพระรองอีกเช่นเดียวกันบทจางเจ๋อถ้าเพื่อนๆจำได้นะคะ ผู้เปี่ยมไปด้วยความรักแล้วก็ความหล่อเหลาค่ะ ได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์อย่างมากเลย แม้กระทั่งนะคะ เหนือกว่าการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพระเอกอย่างจางหลิงเหอซะอีกในตอนนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพิจารณาว่าเขานั้นมีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นค่ะ ในตอนนั้นน่ะนะคะ อนาคตในอาชีพการงานของเขานั้นสดใสมาก เดิมทีก็มีข่าวลือนะคะว่าเฉินเฟยวี่นั้นจะมารับบทพระเอกในเรื่องใหม่นี้นะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะคะ ก็คือการแสดงของเฉินเฟยวี่ในละครเรื่องวาสนาของปลาเค็มนะคะ ที่แสดงคู่กับคุณหวังอิงลู่กับได้เรตติ้งแล้วก็คำวิจารณ์ที่ตกต่ำอย่างมากค่ะ โดยคะแนนนะคะบนโต๊ะป่านได้เพียง ห้าจุดห้า เท่านั้น ประกอบกับฝีมือการแสดงที่ย่ำแย่ของเฉินเฟยวี่ทำให้เขาถูกเปลี่ยนตัวไป แล้วก็หวังชิงเย่ผู้มากฝีมือก็ได้มารับบทนำแทน แต่เดิมนั้นหวังชิงเย่กำลังเตรียมตัวที่จะแสดงร่วมกับโจเย่ในเรื่องชิงจือวันค่ะ ดังนั้นเขาจึงปฏิเสธบทในเรื่องนี้นะคะ แต่ว่าพอดีแล้วกองถ่ายเรื่องซิงจือวันนั้นเกิดความล่าช้าไม่สามารถจะเปิดกองได้ตามกำหนดเดิมนะคะ ก็ทำให้หวังชิงเย่มีเวลาสามารถจะขยับตารางงานเพื่อมารับเรื่องฉางเล่อฉู่นี้ได้นะคะไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ในข่าวบอกว่าเฉินเฟยวี่นั้นยังไม่ยอมนะคะ ถูกเปลี่ยนตัว โดยกล่าวว่าทีมงานกำลังดำเนินการผลิตตามปกติ โดยมีเขาเป็นตัวเลือกแรกเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ เขายังปล่อยข้อมูลล่วงหน้าออกมาอีกนะคะ โดยอ้างว่าการผลิตนั้นประสบปัญหาด้านเงินทุน แล้วก็ไม่สามารถที่จะทำได้ถ่ายทำได้ตามกำหนดการเดิมนะคะ ทำให้เขานั้นต้องถอนตัวออกจากโปรเจกต์นี้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ เมื่อมีข่าวว่านะคะ ซีรีส์เรื่องนี้กำลังจะเปิดกล้องถ่ายทำแล้วเนี่ย ก็ทำให้เหตุผลที่ทางด้านของเฉินเฟยอี้ให้มานั้นก็คือไม่เป็นความจริงนั่นเองค่ะ เหตุผลที่ให้มาสำหรับการเปลี่ยนตัวเฉินเฟยอี้จึงไม่มีมูลความจริงเลย หลายคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์ ฝีมือการแสดงแล้วก็บุคลิกนิสัยของคุณเฉินเฟยอี้โดยกล่าวว่าถ้าเขาเป็นตัวเลือกแรกเพียงคนเดียวจริง ทำไมถึงไม่เริ่มถ่ายทำหรือว่าได้เซ็นสัญญากับเขาเร็วกว่านี้ไปแล้วล่ะนะคะ ป่านนี้กองก็คงเปิดแล้ว เฉินเฟยอี้เป็นตัวเลือกแรกสำหรับเรื่องนี้ก็จริงนะ แต่ว่า เอ่อละครเรื่องนี้ก็ไม่ใช่ตัวเลือกแรกเพียงเรื่องเดียวของเขาด้วยนะคะ ก็ข่าวข่าวก็เขียนมางงๆ อันนี้จบเนื้อความข่าวแล้วนะคะ เรามาวิเคราะห์กันบ้างดีกว่า จริงๆแล้วเนี่ยการจะเปลี่ยนตัวไม่เปลี่ยนตัวมันมีหลายปัจจัยมากเลยนะคะหนึ่งแน่นอนว่านะคะ ตารางงานใช่ไหมล่ะ แล้วก็คุณเฉินเฟยวี่เองเขาก็ไม่ได้ว่างนะคะ เขาก็เข้ากล้องเป็นภาพยนตร์ไปเรียบร้อยแล้วด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็เรื่องของค่าตัวก็มีผลเช่นเดียวกัน เพื่อนๆคิดว่าค่าตัวของคุณเฉินเฟยวี่กับคุณหวังชิงเย่เนี่ยของใครได้มากกว่ากันล่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นถ้าประหยัดได้เขาอาจจะเลือกเนาะ อาจจะเลือกที่แบบต้องจ่ายเบากว่าก็เป็นไปได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ข่าวลือในวงการบันเทิงจีนเนี่ยก็คือตราบใดที่นักแสดงกับทางตัวแทนของโปรเจกต์ซีรีส์เขายังไม่ได้เซ็นสัญญาเป็นลายลักษณ์อักษรกัน เพราะฉะนั้นอะไรๆ มันก็ยังไม่แน่นอนนะจนกว่าจะมีสัญญาใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วถึงแม้ว่าจะมีข่าวลือเหมือนกับเรื่องอื่นๆแหละโอ้ยดาราคนนี้พระเอกแน่ดาราคนนี้นางเอกแน่ๆแต่สุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่ว่าใครได้เซ็นสัญญานั่นเองค่ะแล้วก็พอเซ็นสัญญาเสร็จเนาะมันก็ต้องเปิดกล้องเพราะว่ามันก็จะได้มัน set up ไว้หมดแล้วถ้าเกิดล่าช้าไปก็อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายนะคะแล้วก็ต้องจ่ายเงินมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะไม่เป็นไรนะคะคุณเฉินเฟยอี้เดี๋ยวเรารอชมภาพยนตร์แล้วก็มีละครอีกนะคะหลายโปรเจกต์ทีเดียวที่คุณเฉินเฟยอี้ก็กำลังพิจารณาอยู่นะคะส่วนหวังชิงเย่นะคะก็กำลังมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้รับการป้อนทรัพยากรที่ดีจากทั้งนายทุนเองแล้วก็ทางคุณ อี้เจิ้งเองนะคะก็สนับสนุนอย่างเต็มที่สังเกตได้ว่าตอนนี้หวังชิงเย่ไม่มีข่าวเฉาใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะบนบนแพลตฟอร์มข่าวทั้งหลายไม่มีการโจมตีไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะคะก็ถือได้ว่ามีคนเก็บกวาดให้อย่างดีทีเดียวค่ะแต่ว่าโดยเนื้อเนื้อแท้แล้วเขาก็ไม่ได้มีข่าวอะไรที่จะต้องเอามาเล่นในช่วงนี้ด้วยอาจจะเพราะว่าเขายังเด็กก็ได้นะคะ <laughs> อายุนิดๆหน่อยๆนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไปก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไปก่อนเดี๋ยวก็มีเองนะคะ <laughs> หรือไม่ก็ต้องไปดูตอนใกล้ๆหมดสัญญาอะไรแบบนี้เพราะว่าดาราใหม่ๆของทางคุณอี้เจิ้งเนี่ยก็เซ็นกันไม่ต่ำกว่าสิบปีอยู่แล้วเพื่อนๆเพราะฉะนั้นอยู่ไปในระหว่างนี้ก็อยู่ไปนะคะทำเงินทำทองแล้วก็ทำงานไปเรื่อยๆก่อนนะคะก็เดี๋ยวถ้ามีผลงานซีรีส์นะคะของคุณหวังชิงเย่มา on air ซึ่งก็มีอีกประมาณสองเรื่องที่เราจะรอดูกันได้แล้วก็มีผลงานนะคะอยากดูมากของคุณเฉินเฟยวี่กับคุณดิลบาในเรื่อง Love Beyond the Gate นะคะเรื่องนี้อยากดูมากเลยก็ขอให้ on air เร็วๆนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดนะคะของ episode นี้หวานก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆแล้วก็รักษาสุขภาพดีๆนะคะตอนนี้อากาศเปลี่ยนอีกแล้วแอดหวานก็โอ้โหค่ะเสียงหายเพราะว่าเป็นหวัดนั่นเองนะคะขอให้ทุกท่านดูแลสุขภาพดีๆด้วยหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ